น้องอาบน้ำอยู่นะคะทุกคน เนี่ยน้องอาบน้ำอยู่
ฮะใครด้วยไง มาตาบอก
ขอบคุณคุณปุ้ยนะคะ แล้วก็คุณ ดาวเรืองนะคะ อ่าไอ้นายด้วย คุณทองสุขคุณสิรินะคะ อืม
พร้อมอยู่พร้อมครับอยู่ตรงนี้นะโอ้เย็นสบายมากเลย
อาบน้ำนะ
อากาศอยากจะบอกว่าอากาศดีมากแม่
ใช่
ดูดูพี่น้อง พี่น้องชาวช้างมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเยอะเลย
นี่เราก็มาเก็บบรรยากาศน้องมิ่งให้ชมนะคะ ทุกคนเนาะ อืม
คิดตัวไหน เอา
อืม
ไปวะ
มืดไหม
มันมีสามก๊อกนี่หมด มันมีหัวมันไหม เอาลูกนี้นะครับ
อืมเขาเล่นแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนก
อืม
น้ำเย็นบ่มีว่าสั่น
<laughs>
เออเป็นแบบนี้ พี่อุ้มครับ
บ่หนาวเลย
เดี๋ยวให้พี่อุ้มว่าเดี๋ยวให้น้องล้างก่อน
อืม
เดี๋ยวหนูเล่นน้ำก่อนรอก่อนก็ได้
<laughs> เนี่ย
โอ้ยหำเด้ง ชลบุรีมีหำเด้งครับเขาเขียวเขาเขียวมีหมูเด้ง ขอนแก่นมี อ่าขอนแก่นมีหมูด้วง <laughs> หมูด้วงวะ
<laughs> สุรินทร์มีช้างเด้งเหรอ
สุรินทร์มีหำเด้งครับ
ช้างเด้ง
มีหำเด้งครับคุณแม่
<laughs> อ่านะคะทุกคน
หำเด้งหำเด้งหำเด้ง
นี่นะคะทุกคน ค่ะ ขอบคุณคุณปุยด้วยนะคะ คุณปุยคุณดาวเรืองนะคะ
เต้นเพลงน้องมิ่งแท้ว่าสั่น
อืม
คุณแม่เด่นหน้าคุณแม่ นี่
เอานะทุกคน
โอ้ยนี่ถือทูบเองเลย
เดี๋ยวมีจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ
ถือทูบเองเลยคุณแม่เออถูก
ไปดูน้องมิ่ง อาบน้ำนะคะ
คุณแม่กับคุณลูกของเขานะครับผมวันนี้
น้องกะละมังเหรอ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวกำลังอยู่
กะละมังอยู่นู่นบอกอืม
เอาไปปิดไป ไปเรื่องบุญเดี๋ยวคนเจ้า เออ เอา
อ่ะนะคะจะเสร็จแล้วนะทุกคน จะเสร็จแล้ว พี่บุญ ต้องถู สวัสดีค่ะสวัสดีสิบท่านด้วย สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
ดีแล้ว
เนี่ย เก็บให้ชมนะคะบรรยากาศ ไลฟ์สด ให้ชมกันสดๆเลย
จะต้องดังไหม
ช้างอาบน้ำนะทุกคนอืม
อ๋อ
อืม นี่มิ่งมงคลเป็นปีแรกบอกน้องมิ่งมาปีแรก
ปีแรกมาปีแรกครับสวัสดีคุณแม่บัวศรีด้วยครับผม
อืม อืม
น้องมิ่งดูจะสูงขึ้นนะโอ้สูงขึ้นขึ้นหน่อย
อ๋อฟังอยู่ครับผม
สี่ปีครับ
ขอบคุณครับ
ความทับจักปีตา จักปีไหนก็มาแล้วสิ หกปีป่ะครับ หกปีครับ
อืม
ที่คนทับครับหกปีสี่ปีครับใกล้เคียงกันเลยครับ
อุ้มบุญกี่ปีคะ
หกครับ
อุ้มบุญหกปี
มาสีดัง มันเป็นลูกมันเป็นมันพายท้องลูก ใส่ท้องบ่อยนะครับ
อืม
เก็บมา
อืม ค่ะโอเคนะเพื่อนๆเนาะขอบคุณทุกทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจเลยที่เข้ามานะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมกันเดี๋ยวแอดมินจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ วิวสวยนะคะ
ดูเขาไม่ดูดูดูภาพครับดูภาพทางเวียดนาม
อืม
ดูบรรยากาศโอ้สุดยอดไปเลย
สวยงามนะคะ โอเคค่ะโอเค ไปล้างแผลไป นะคะ นะคะ
อย่าไป
<laughs> เดี๋ยวเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะ